สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภสุตารัศมีอุทัย อยู่ชั้นม.1.3 เลขที่ 27 ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง การสร้างรูปสามเหลี่ยมที่โจทย์นั้นกำหนดส่วนสูงมาให้โดยวงเวียนค่ะ นำเสนอคุณครูไข่มุกขันติทีวาโร มาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ โจทย์บอกว่าให้ construct triangle ABC that AB equal 5/4 A unit, B angle equal 82.5 and height from point C is A unit, A equal 6 centimeters. เขาบอกว่ามาแปลอันนี้มาแปลคำศัพท์กันก่อนนะคะ construct เนี่ยให้เรานะแปลว่าสร้างค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ height แปลว่าส่วนสูงค่ะ ค่ะ ก็แปลภาพรวมของโจทย์ก่อนนะคะ construct อันนี้นะคะ แปลภาพรวมเลย แปลว่าเขาเนี่ยให้เราสร้างสามเหลี่ยม ABC ซึ่ง AB มีขนาดความยาวเศษ5ส่วน4 A หน่วยค่ะ และมุม B เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 82.5 องศา ส่วนสูงนะคะ จากจุด C มีขนาด A หน่วยค่ะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ เราสามารถกำหนดให้ A นั้นนะเท่ากับ 6 ค่ะ 6 เซนติเมตรนะคะ มาเริ่มแบ่งกันเลยค่ะ แบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ การที่เราแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเนี่ย ต้องแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก่อน แล้วจึงแบ่งออกเป็น 4 ส่วนค่ะ ค่ะ ก็คือวิธีการแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ให้เรากางวงเวียนมากกว่าครึ่งหนึ่งของความยาว A ค่ะ แล้วก็เอาให้พอประมาณนะคะ ขีดส่วนโค้งด้านบน ด้านล่างค่ะ จากนั้นยกวงเวียนมาจิ้มที่จุดปลายอีกด้านข้างหนึ่งของ A นะคะ คือให้เราใช้ความกว้างวงเวียนเท่าเดิมคือประมาณนี้นะคะ ให้เราขีดส่วนโค้งล่างแล้วก็บนให้ตัดกับของเดิมที่เรามีอยู่นะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้จุดตัด 2 จุดค่ะ ซึ่งลำดับต่อไปนะคะ ให้เราขีดเส้นเชื่อมกันเนาะ เท่านี้ค่ะ เราจะได้ความยาวของครึ่งหนึ่งของ A กันแล้วค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ต้องแบ่งเป็น 4 ส่วนค่ะขออนุญาตกำหนดจุดอันนี้ก่อนนะคะ ก็คือให้กำหนดจุดเป็น M เนาะ เพราะว่าเป็น midpoint ค่ะ ค่ะ ให้เรากางวงเวียนให้มากกว่าครึ่งหนึ่งของ M A ของความยาวของครึ่งหนึ่งของ A นั่นแหละค่ะ ค่ะ ก็ ให้เราวาดไปวาดส่วนโค้งด้านบนด้านล่าง จากนั้นให้ยกวงเวียนนะคะ มาจิ้มที่จุด mid point หรือจุด M ค่ะ แล้วก็ จับวงเวียนลากส่วนโค้งด้านล่างด้านบนให้ตัดกับของเดิมนะคะ เราได้จุดตัดเหมือนเดิมค่ะ ลำดับขั้นตอนต่อไปก็น่าจะรู้นะคะ คือให้เราเนี่ยวาดเส้นต่อเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะได้เศษ1ส่วน 4a แล้วนะคะ มาเริ่มสร้างสามเหลี่ยมกันค่ะ การสร้างสามเหลี่ยมเนี่ย ขอแนะนำว่าให้เราเว้นพื้นที่ตรงด้านบนและด้านข้างของเส้นที่เราจะขีดนะคะ เพราะว่าเวลาเราสร้างด้วยวงเวียนเนี่ย คือเราไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ เราจะต้องวงปลายปากกาของวงเวียนนะคะ จะไปจิ้มที่จุดไหน ดังนั้นเว้นเผื่อไว้ดีกว่าค่ะ ขีดความยาวขีดเส้นนะคะ ให้ความยาวเท่าไหร่ก็ได้ ยาวๆเลยมา1เส้น แต่ว่าขอให้มากกว่า a นะคะ เพราะว่าเราต้องสร้างเศษ5ส่วน 4a เนาะ นี่นะคะก็คือความยาวของเส้น แต่ว่าอันนี้คือแล้วแต่คนค่ะว่าเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ต้องแนะนำก่อนนะคะว่าเศษ5ส่วน 4a เนี่ย มาจากเศษ4ส่วน 4a บวกกับเศษ1ส่วน 4a ค่ะ ซึ่งเศษ4ส่วน 4a ตัวนี้นะคะ ก็คือ a เต็มๆ1เส้นค่ะ และ1ส่วน 4a ก็คือความยาวของตรงนี้นะคะ มาเริ่มวัดกันเลยค่ะ เศษ4ส่วน 4a มาวัดกันนะคะ ก็คือจิ้มจุดปลายข้างใดข้างหนึ่งของ a นะคะ แล้วก็เอาปลายดินสอเนี่ยมาจิ้มอีกข้างหนึ่ง เท่านี้นะคะเราก็จะได้ความยาว a แล้วค่ะ ค่ะ ขั้นต่อไปคือให้เราเนี่ยเอาปลายเหล็กแหลมมาจิ้มตรงจุดปลายค่ะของเส้นที่ขีดไว้นะคะ แล้วก็ลากส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะได้เศษ4ส่วน 4a แล้วค่ะ ต่อไปเราต้องการอีกเศษ1ส่วน 4a นะคะ ก็คือวัดจาก m มาถึงจุดนี้ค่ะ หรือจะเอาจุดจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันค่ะ ก็ใช้วันวัดเหมือนเดิมนะคะ เท่านี้เราก็จะได้เศษ1ส่วน 4a แล้วค่ะ ให้มาจิ้มตรงจุดตัดระหว่างเส้นวงเวียนกับเส้นที่ขีดไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ค่ะให้ขีดส่วนโค้งให้ตัดนะคะ อันนี้ค่ะก็คือมันจะเป็นความยาว AB นะคะ ตั้งชื่อเลยค่ะ อันนี้ A นะคะ ส่วนคนนี้ B นะคะ ลำดับต่อไปค่ะ เขาให้เราสร้างมุม B boy มีขนาด 82.5 องศา ก่อนอื่นต้องเขียนที่มาก่อนค่ะ 82.5 องศาเนี่ยเกิดมาจาก 60 องศานะคะ บวกกับ 22.5 องศาค่ะ มาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ คือให้เรากางวงเวียนพอประมาณนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่ากางเท่าเศษ1/4ของ A เล็กนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เรามาจิ้มจุดตรงนี้ค่ะ เหมือนเส้นมันจะทับกันนะคะ ให้เรากางไปเลย แล้วก็หมุนวงเวียน ให้รอบเลยนะคะ จากนั้นให้เรานำปลายวงเวียนค่ะมาจิ้มที่จุดตรงนี้ แล้วก็วาดส่วนโค้งไป อันนี้นะคะจะเป็นจุดตัดค่ะ ใช้ดินสอนะคะ คือให้วางไม้บรรทัดเนี่ยพาดผ่านจุดตัดของมุมอันนี้นะคะ ที่เราเพิ่งได้มากับจุดศูนย์กลางของวงเวียนตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราจะได้ฐานของการทำมุม 22.5 องศาค่ะ แนะนำค่ะ มุม 22.5 องศาเนี่ย เกิดมาจาก 180 องศานะคะ หรือการที่เราทำมุมเส้นตรงค่ะ แบ่งเป็น 90 องศาบวก 90 องศาค่ะ มาเริ่มแบ่งเป็น 90 ก่อนนะคะ จะได้ไม่ยากมากค่ะ กางวงเวียนพอประมาณนะคะ จิ้มตรง ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเป็นกำหนด อันนี้เป็นจุด1นะคะ แล้วก็จุด2ค่ะ กางวงเวียนให้ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เอาพอประมาณ แต่ว่าต้องยาวกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมาตัดตรงเส้นนี้เนาะ ให้เราเนี่ยขีดวงเวียนไป ด้านบน แล้วก็มาจิ้มที่จุด1นะคะ แล้วก็ขีดวงเวียนให้ตัดกับส่วนของเดิมค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้จุดตัดของมุม 90 องศาแล้วค่ะ ขออนุญาตค่ะ แล้วก็เอาดินสอมาขีดค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ การสร้าง 90 องศาของมุมเนี่ย เกิดจาก แต่ละมุมคือ 45 บวก 45 ใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำ 45 องศาเนี่ย มาคูณกัน 4 รอบได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มีการ 45 2 รอบนะคะ อันนี้ก็อีก 2 รอบ รวมกันเป็น 4 รอบค่ะ ค่ะ ก็มาสร้างมุม 45 องศาก่อนนะคะ สร้างแค่ด้านเดียวนะคะ เพราะว่า ตรงนี้เหมือนเราต้องเอามาบวกกับมุมเดิม กางเว้นเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เอาเป็นพอประมาณนะคะ แล้วก็ขีดส่วนโค้งด้านบนค่ะ แล้วก็ ย้ายฝั่งวงเวียนห้ามใช้วงเวียนกลางเพิ่มหรือว่าหุบลงนะคะ ให้ เรา ขีดเส้นประเหมือนเดิมค่ะ เราจะได้มุม 45 องศาแล้วค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะได้มุม 45 องศา 2 มุมค่ะ ต่อไปคือการสร้างแนะนำก่อนนะคะ 22.5 องศาเนี่ยเกิดมาจาก 45 องศาแบ่งครึ่งค่ะ เข้าใจนะคะ ก็เราขออนุญาตกำหนดจุดนี้เนาะให้เป็นจุด 3 ค่ะ ก็คือเรามาจิ้มวงเวียนตรงจุด 3 นะคะ แล้วก็กางวงเวียนเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ขีดส่วนโค้ง แล้วก็ใช้ความกว้างเท่าเดิมนะคะ ย้ายฝั่งมาขีดปึ๊บทีนี้ค่ะ เราสามารถวาดเป็นเส้นทึบได้เลยนะคะ เพราะว่านี่คือมุมที่เราต้องการค่ะปึ๊บตรงนี้นะคะ คือลากเผื่อไปเลย เพราะว่าถึงเวลาเนี่ย เวลาเราสร้างเส้นตั้งฉากออกมา ก็คือมันจะมาได้มาตัดกันนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าส่วนสูงจากจุด C มีขนาดเท่ากับ A หนวดนะคะ ทีนี้นะคะ เราต้องรู้มาก่อนว่าทฤษฎีบทของสามเหลี่ยมค่ะ การที่เกิดส่วนสูงนะคะ ก็คือเกิดจากมุมฉากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะวาดรูปให้ดูนะคะ การที่เราจะได้ส่วนสูงหรือเส้นขนานนะคะ ก็คือระยะห่างต้องเป็นเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้นะคะจะต้องเป็นมุมฉากเสมอ ย้ำนะคะว่าต้องเป็นมุมฉากค่ะ จากนั้นให้เราเนี่ยเอาไม้บรรทัดมาวาดต่อตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นเส้นขนานค่ะ แต่ว่าต้องเป็นมุมฉากค่ะ ดังนั้นชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นส่วนสูงค่ะ เราก็เลยจะต้องมาสร้างตรงมุมฉากตรงเส้น AB กันค่ะ จากจุด A นะคะ ในระดับเดียวกันเนี่ย ให้เราต่อจุด ต่อเป็นเส้นปะไปเลยนะคะ ต่อยาวๆไปเลย ต่ออีกด้านหนึ่งเนาะ ทีนี้ค่ะ มาสร้าง 90 องศาหรือมุมฉากกันค่ะ เอาจุดไหนของเส้น AB ก็ได้นะคะ แล้วให้เราเนี่ย วาดวงกลม ก็คืออันนี้ต้องการวงเวียนพอประมาณเนาะ จากนั้นกำหนดจุดนะคะเอาเป็นจุด 4 แล้วก็จุด 5 นะคะ จิ้มที่จุด 4 หรือ 5 ก่อนก็ได้นะคะ คางวงเวียนพอประมาณค่ะ แล้วก็เอาจริงๆ แนะนำให้ไปยาวๆนะคะ เพราะว่าความยาวสุดท้ายเนี่ย เราต้องนำ A มาตัดค่ะปึ๊บกางเวียนเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ขีด เดี๋ยวขออนุญาตลบนะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะได้ส่วนโค้ง จากนั้นกางวงเวียนเท่าเดิม ใช้ความกว้างของวงเวียนเท่าเดิมนะคะ จิ้มจุดที่ 4 แล้วก็มาตัดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้มุมฉากแล้วค่ะ เรามาลากเส้นกัน อันนี้ใช้เป็นเส้นประนะคะ จะได้ไม่งงกับเส้นจริงเนาะที่เราเอามาทำนี่ค่ะ อันนี้คือ 90 องศานะคะ ขออนุญาตใช้สัญลักษณ์ย่อนะคะ นี่เป็นฉากและฉากค่ะ ต่อไปเรามาสร้างมุมฉากมุมที่2นะคะ คือเนื่องจากที่เราได้สร้างเส้นประตรงนี้ไว้แล้วเนาะ ก็คือให้เราเนี่ย เอาวงเวียนมาจิ้มตรงเส้นประที่อยู่ในระนาบ A กับ B นะคะ กางวงเวียนเท่าไหร่ก็ได้ เอาเป็นพอประมาณนะคะ แล้วก็วาดส่วนโค้งค่ะ ให้มันตัดกับเส้นประที่เราวาดไว้เนาะ เท่านี้ค่ะ เราก็ได้วงกลมอันนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยขออนุญาตกำหนดจุดค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ 6 นะคะ และตรงนี้เป็นจุดที่ 7 ค่ะ จุดที่ 6 เนี่ยคือให้เราอะกางวงเวียนเท่าไหร่ก็ได้ จิ้มจุดที่ 6 แล้วก็เนาะแนะนำให้กางวงเวียนเยอะๆไว้นะคะ แล้วก็ขีดเนาะแล้วก็ย้ายมาใช้ความกว้างของวงเวียนเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ย้ายมาขีดตรงจุดที่ 7 นะคะ วาดเป็นเส้นประเหมือนเดิมค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ก็คือเขาบอกว่าเนี่ย คือถ้าเกิดเราจะวาดส่วนสูงเนาะ เราก็วาดเลยส่วนไหนก็ได้ที่มันตัดกัน อุ้ยขอโทษค่ะ เขาบอกว่ามีความยาว A หน่วย เราก็ไปวัด A มา การวัด A เนี่ยให้ใช้ปลายเหล็กแหลมข้างหนึ่งจิ้มจุดปลายของ A ข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาปลายดินสอมาจิ้มอีกจุดหนึ่งนะคะของ A เท่านี้ค่ะ ได้ความยาว A แล้วนะคะ จิ้มตรงจุดศูนย์กลางอันนี้เนาะ แล้วก็ขีดให้ตัดกับเส้นประที่เราทำไว้เนาะ ขีดไปยาวๆเลยจะได้เห็นนะ เวลาขีดเส้นอีกทีนึง จากนั้นนะคะ ใช้จุดศูนย์กลางตรงนี้ค่ะ จิ้มด้วยเหล็กแหลมแล้วก็ขีดเส้นเหมือนเดิมค่ะ ลองสังเกตนะคะว่าตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากัน เพราะว่าเราใช้วงเวียนความกว้างเท่ากันค่ะ จากนั้นให้เราต่อเส้นนะคะ ให้เป็นเส้นปะ วาดไปยาวๆเลยนะคะ จากจุดที่โดนตัดในเส้นปะนะคะ วาดไปยาวๆเลย วาดไปจนกว่าจะตัดจุดที่ได้มุม 82.5 องศาอันนี้นะคะ ค่ะ แล้วจุดนี้นะคะก็จะกลายเป็นจุดตัดค่ะ ซึ่งเป็นจุด C นั่นเอง เพราะนี่เป็นสามเหลี่ยม ABC ค่ะ แล้วก็ต่อเส้นให้ จบข้อนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นการสร้างสามเหลี่ยม ABC ค่ะ ความรู้ในการสร้างครั้งนี้นะคะ ต้องสามารถแบ่งความยาวของเส้นตรงได้ค่ะ ออกเป็นส่วนๆนะคะ เช่น 2 ส่วน 4 ส่วน และ 8 ส่วนค่ะ แล้วก็ต้องรู้วิธีการสร้างมุม 60 องศา 90 องศา 180 องศา ซึ่งเป็นมุมพื้นฐานค่ะ 3 นะคะ รู้จักวิธีการแบ่งมุมจาก 180 องศา เป็น 90 องศา เป็น 45 องศา และเป็น 22.5 องศาค่ะ ต่อไปต้องรู้ว่าทฤษฎีบททางเรขาคณิตเนี่ย เป็นเรื่องของความสูงจะต้องตั้งฉากกับฐานเสมอมาค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรารู้และเข้าใจในทฤษฎีบทสามเหลี่ยมนะคะ หรือทฤษฎีบททางเรขาคณิตนะคะ เราสามารถนำมาประยุกต์เป็นรูปแบบที่หลากหลายเลยค่ะ พบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังมาอย่างต่อเนื่องจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ